สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 4 มิถุนายนกับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับเทรนต์อาร์โนลด์นะครับถอนจากศึกยูโรแล้วนะครับเพราะว่าบาดเจ็บยาว 6 สัปดาห์นะครับรวมไปถึงเรื่องราวของดาก้าเนี่ยกุนซือแซมเบียบอกว่าเจ้าตัวกำลังเร่งตัดสินใจอนาคต ขณะเดียวกันมีดีลราฟินญ่ากับตีเลมันมาอัปเดตให้ฟังด้วยว่าความคืบหน้าเป็นยังไงแล้วเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายติดตามได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับยาธาตุตาจอมทองนะครับแล้วก็ ยาถ่าย123นะครับยาถ่าย123เป็นยาถ่ายระบายท้องส่วนยาธาตุเด็กกับท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยได้นะครับกรดไหลย้อนก็ช่วยได้เช่นกันนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์เรียกแท้ๆนะครับตอนนี้มี 5 สาขาในกรุงเทพมหานครนนจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีและก็ที่เหม่งจ่ายนะครับโทรสั่ง Delivery 021054555 นะครับการันตีความอร่อยนะครับ มาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันเลยเริ่มต้นที่เทรนต์อาร์โนลด์ครับ ล่าสุดในเว็บทางการของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ประกาศยืนยันว่าเทรนต์อาร์โนลด์นะครับได้ทำการถอนตัวออกจาก ทีมชาติอังกฤษนะครับที่จะลงเล่นในศึกยูโรในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับผลการสแกนออกมาแล้วครับมีปัญหาบาดเจ็บที่บริเวณต้นขาแล้วก็ เป็นอาการที่ค่อนข้าง ไม่เบาครับค่อนข้างหนักเลยครับซึ่งตามที่สื่อรายงานนะครับอย่างเช่นเจมส์เพียสเนี่ยบอกว่าเป็นอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ บริเวณต้นขาในฉีกขาดในระดับที่2ซึ่งจะทำให้ตัวของเทรนต์อาร์โนลด์เนี่ยพักราวๆ 4-6 สัปดาห์ อย่างเร็วสุดเลยก็พัก 4 สัปดาห์อย่างช้าก็ 6 สัปดาห์โดยประมาณนั้นซึ่งนั่นแปลว่า ตอนนี้เทรนต์อาร์โนลด์ครับ ก็ไม่ได้ไปทีมชาติแน่ๆแล้วครับต้องกลับมาโฟกัสที่ว่าจะกลับมาฟิตทันช่วง pre-season ไหมเดี๋ยวลิเวอร์พูลของเราเนี่ยจะมี pre-season ในวันที่ 12 กรกฎาคมตอนนี้วันที่ 4 ใช่ไหม เนี่ยเหลืออีกเวลาอีกประมาณ 5-6 สัปดาห์จะกลับมา pre-season เทรนต์น่าจะกลับมาช่วงนั้นขอให้ กลับมา pre-season ทันแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องโฟกัสไปที่จุดนั้นแล้วนะครับ ส่วนทีมชาติอังกฤษเนี่ย จะเรียกใครมาแทนเทรนต์อาร์โนลด์ในตำแหน่งนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามต่อไปครับตอนนี้ยังไม่มีการประกาศยืนยันใดๆทั้งสิ้นนะครับ เจมส์เพียร์สยังบอกด้วยนะครับว่าตัวของอาร์โนเนี่ยบอกลาเพื่อนๆในทีมชาติไปแล้วนะครับแล้วก็กลับมา สู่ทีมลิเวอร์พูลมาฟื้นตัวกันต่อหลังจากนี้นะครับ ขณะที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยแน่นอนครับก็ เป็นเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลคนเดียวที่อยู่ในทีมชาติอังกฤษนะครับก็ออกมาโพสต์นะครับใน Twitter ใน IG ส่วนตัวนะครับว่า เขาก็ได้ซ้อมได้อย่างยอดเยี่ยมอารมณ์ประมาณนั้นซ้อมอย่างยอดเยี่ยมได้ไป1 session นะแต่ว่ารู้สึกเสียใจกับข่าวของเทรนต์อาร์โนลด์จริงๆที่ต้องถอนตัวออกจากทีมชาติแต่ก็ให้กำลังใจเทรนต์อาร์โนลด์ครับโดยเฮนเดอร์สันเขียนทิ้งท้ายไว้ว่า เอานะ ยังมีอีกหลายทัวร์นาเมนต์ที่รออยู่หลังจากนี้ เองได้ไปเล่นต่ออีกหลายๆทัวร์นาเมนต์แน่นอนอายุเองยังน้อยอาโนอายุ22อารมณ์ประมาณนั้นครับที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันพิมพ์จะสื่อถึงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเทรนต์อาโนด้วยครับเพราะว่า เอาจริง คือเขาพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้มาติดทีมยูโรแล้วดันมาเจ็บด้วยตัวเองแบบนี้ก็คือเป็นอะไรที่ ถ้าเราเป็นเขาเราก็คงเศร้าอ่ะอุตส่าห์ฟันฝ่ามาถึงตรงนี้แต่ดันต้องหลุดทีมชาติเพราะอาการบาดเจ็บนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเกี่ยวกับเรื่องจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ย ล่าสุดเนี่ยแกเรธ เซาเกตก็ออกมายืนยันนะครับว่าความฟิตของจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ย ในเกมนัดเปิดสนามนะเกมอุ่นเครื่องเนี่ยก็อาจจะไม่ทันแล้วเกมนัดเปิดสนามศึกยูโรที่จะเจอกับโครเอเชียเนี่ย ก็ลุ้นว่าอาจจะไม่ทันเหมือนกันโดยแกเรธ เซาเกตบอกว่าถ้าเฮนโดฟิตทันในเกมที่เจอกับโครเอเชียเนี่ยถือว่าเป็นโบนัสถ้าฟิตทันนั่นแปลว่าอาจจะฟิตไม่ทันไง นะครับดังนั้นก็รอดูครับว่าเฮนโดจะฟิตทันนัดไหนนะครับสำหรับในศึกยูโรรอบนี้นะฮะ มาดูคนอื่นๆที่เล่นเกมอุ่นเครื่องเมื่อวานนี้กันบ้างดีกว่าว่ามีใครลงทำหน้าที่กันบ้างนะครับโอซันคาบักเนี่ยก็ลงเล่นเป็นตัวสำรองนะครับในช่วงครึ่งหลังนะในเกมที่ตุรกีอุ่นเครื่องเอาชนะมอลโดวาในเว็บทางการเนี่ยยังคงอัปเดตเรื่องราวของคาบักอยู่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าคาบักยังเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลถึง30มิถุนายนไงยืมตัวมามันถึง30มิถุนายน นะครับแล้วก็ชากิรี่นะครับได้ลงเล่นในครึ่งแรกนะครับเกมที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับอุ่นเครื่องถล่มลิเทนสไตน์ 7-0 ส่วนซิมิคาสเนี่ยก็ลงเล่นไป1ชั่วโมงนะครับในเกมที่เสมอกับกรีซ ขออภัยกรีซนะครับเสมอกับเบลเยียม 1-1 ที่กรุงบรัสเซลส์นะครับแล้วก็อีก2คนนะครับ เคเลเฮอร์กับคอนเนอร์แบดรี่นะครับคนนี้2คนนี้ไม่ได้ลงเล่นนะครับ เป็นตัวสำรองและไม่ได้ลงเล่นในเกมที่ไอร์แลนด์เอาชนะ อันโดรา 4-1 นะครับแล้วก็ ไอร์แลนด์เหนือชนะยูเครนแพ้ยูเครน 1-0 ประมาณนั้นครับ นี่คือผลงานในแข้งทีมชาติของเรา มาดูข่าวอลิซงเบเกอร์กันบ้างจริงๆผมรายงานไปบ่อยแล้วว่านักเตะตัวหลักของเราเนี่ยจะถูกทยอยต่อสัญญากันแล้วก็อย่างที่โรมาโน่บอกครับแล้วก็นักข่าวสายหงบอกด้วยว่าอาริซงเบเกอร์เนี่ยอาจจะเป็นเป้าแรกๆเลยครับ ซึ่ง วันนี้ BBC ครับสื่อใหญ่ของอังกฤษเนี่ยถ้าไม่ชัวร์ไม่รายงานอาจจะมาช้าหน่อยแต่ถ้ามาเนี่ยมันการันตีว่าชัวร์ครับอาริซงเบเกอร์เนี่ยเดี๋ยวเตรียมที่จะคุยสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจากกลับมาที่แอนฟิลด์ ก็คือตอนนี้อาริซงเบเกอร์ฟาบินโญแล้วก็ฟิมิโน่เนี่ย เข้าสู่แคมป์ทีมชาติบราซิลใช่ไหมครับพักผ่อนอยู่แล้วเดี๋ยวไปเข้าแคมป์แล้วเดี๋ยวจะเล่นในศึกโคปาอเมริกาซึ่งหลังจบศึกโคปาแหละนะครับ พอได้พักผ่อนแล้วอะไรแล้วกลับมารายงานตัวตอนไหนไม่รู้ล่ะกลับมาปุ๊บก็จะมีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กัน อันนั้นคือแผนงานของสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็อย่างที่เราก็ฟังข่าวสายหงมาอยู่ตลอดครับว่าจะทยอยในช่วง หลังจากซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปนะครับอาริซงคือเบอร์แรกเลยครับที่จะเริ่มเจรจานะค่อยๆไล่ไปครับ ทีนี้เนี่ยมาดูกันที่ข่าวซื้อขายกันบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของ patson daka นะครับกองหน้าของเรดบูลซาบวกที่ก็ตกเป็นข่าวกับเราอยู่เรื่อยมานะครับกองหน้าทีมชาติแซมเบียคนนี้ล่าสุดเนี่ยกุนซือทีมชาตินะครับ กุนซือทีมชาติแซมเบียนะครับอย่าง มิลูตินเซดูเจวิชนะครับกุนซือทีมชาติแซมเบียออกมายืนยันนะครับว่าสาเหตุล่าสุดที่ไม่ได้เรียกตัวที่ไม่มีชื่อของ patson daka ในทีมชาติที่จะมีเกมอุ่นเครื่องเนี่ยเพราะว่า ทีมชาติครับอนุญาตให้นักเตะไปเคลียร์อนาคตนั่นเองนะ โดยทางด้านกุนซือเนี่ยกุนซือแซมเบียเนี่ยบอกว่าดาก้า แล้วก็เอ็มวีปูแล้วก็คังวาเนี่ยนะครับ3คนนี้ ไม่ได้มีชื่อในทีมล่าสุดเพราะต้องการให้ทั้ง3คน ไปตัดสินใจเรื่องราวเกี่ยวกับ their next future อนาคตของตัวเองว่าจะเอายังไงกันต่อว่าจะย้ายไปทีมไหนจะต่อสัญญาหรือจะย้ายไปไหนให้ไปตัดสินใจซะแบบจะได้ไม่ต้องมาจะได้มีโฟกัสเต็มที่เกี่ยวกับการตัดสินใจอนาคตคือ ถ้านักเตะยังต้องมานั่งตัดสินใจอนาคตแล้วก็มาเล่นเกมอุ่นเครื่องมันไม่ได้อะไรไงอ่ะซึ่งนั่นแหละครับ ก็บอกว่าทั้ง3คนจะได้ตัดสินใจสิ่งที่ดีที่สุดแก่ชาติด้วยคือมันแปลว่าการที่ นักเตะของทีมชาติเขาเนี่ยถ้าตัดสินใจได้อย่างถูกต้องย้ายไปทีมที่ถูกต้องมันดีแก่ชาติบ้านเกิดเขาด้วย นะครับ นั่นแปลว่า ในช่วงหลังๆเนี่ยที่ข่าวดาก้ารุนแรงขึ้นมานะ โอเคแหละว่าไอ้ข่าวของโตโดฟิเชอร์เคสอ่ะมันจะเป็นข่าวเต้าที่ผมบอกไงว่ามันเต้าว่าเดี๋ยวจะเปิดตัวในเร็ววันนี้คือมันยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ มันเต้าให้เร็วไปหน่อยเข้าใจไหมแต่ ผมเชื่อลึกๆว่าลึกๆแล้วลิเวอร์พูลสนใจดาก้าจริงแต่อย่างที่ผมเคยรายงานมาตลอดว่ามันไม่ได้มีแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียว อย่าลืมว่าถ้านักเตะมันกองหน้าคนนี้ฟอร์มดีมากยิงเยอะมากกับออสเตรียซาบวกเนี่ย กับเรดบูลซาบวกเนี่ย จะมีลิเวอร์พูลทีมเดียวที่เห็นเหรอไม่ใช่ไงมีเวสต์แฮมที่เคยมีข่าวด้วยว่าเวสต์แฮมเป็นทีมเต็งด้วยตอนนี้แล้วก็มีอีกหลายทีมที่สนใจนะครับก็ติดตามกันต่อครับทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆก็คือเกี่ยวกับดาก้านี่แหละแต่ว่าเป็นข้อมูลที่เพิ่มเติม การที่ลิเวอร์พูลมีข่าวกับดาก้าบางคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วดาก้าเป็นนักเตะแอฟริกาเนี่ยแซมเบียอยู่ในแอฟริกาต้องไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นหรือเปล่าไม่ต้องไปครับผมไปเช็คมาแล้วแล้วก็ขอบคุณไอริสลิเวอร์พูลเลสด้วยนะครับที่หาข้อมูลมาให้ด้วยแล้วผมไป search เพิ่มเติมมาแล้วเขาไม่ได้ แซมเบียไม่ได้ติดไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นครับคือตกรอบนั่นเองครับไม่ต้องไปเล่นรอบสุดท้ายนั่นแปลว่าถ้าเราซื้อดาก้ามาช่วงมกราคมกุมภาพันธ์ สมมุติซื้อมานะดาก้าก็ยังอยู่กับเราครับแต่ว่าซาดิโอมาเน่กับซาร่าเนี่ย เซเนกัลกับอียิปต์เนี่ยเล่นรอบสุดท้ายก็ต้องไปเล่นทีมชาติประมาณนั้นครับดังนั้น ในเรื่องของ ต้องติดไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเรื่องนี้ไม่มีปัญหาไม่ต้องไปเล่น แซมเบียไม่ต้องไปเล่นทีมชาติไม่ต้องไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับ มาดูกันที่เรื่องราวของราฟินญ่ากันบ้างนะครับเมื่อหลายๆวันก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นข่าวโอ้โหมากันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลเป็นข่าวว่าเดี๋ยวเตรียมยื่น32ล้านปอนด์อะไรแบบนี้ล่าสุดนะครับสื่อในท้องถิ่นของเมืองลีดนะครับอย่าง Yorkshire Evening Post นะครับออกมาปฏิเสธข่าวเรียบร้อยแล้วครับว่า ข่าวที่ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอเข้ามาไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอใดๆจากลิเวอร์พูลยื่นเข้ามานะสื่อท้องถิ่นรายงานเองเลยนะสื่อท้องถิ่นเมืองลีดนะไม่มีข้อเสนอใดๆยื่นเข้ามาและ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วลิเวอร์พูลไม่เคยติดต่อหรือสอบถามใดๆทั้งสิ้นมายังสโมสรลีดยูไนเต็ด นะครับ แล้วก็ลีดยูไนเต็ดนะครับไม่ได้มีความคิดที่จะขายราฟินญ่าในซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้นะครับ ลีดไลฟ์นิวนะครับเป็น อีกหนึ่งสื่อในท้องถิ่นของเมืองลีดเช่นกันมี2สื่อแล้วยอร์กเชียร์กับลีดไลฟ์รายงานตรงกันว่า ลีดยูไนเต็ด ไม่มีความต้องการที่จะขาย ราฟินญ่าในซัมเมอร์นี้ ไม่ขาย นั่นแปลว่าต้องมีข้อเสนอในระดับที่แบบโอ้โหมโหฬารอ่ะคือ32ล้านเนี่ยเป็นข้อเสนอที่ถูกไปเลยอ่ะ32ล้านเนี่ยไอ้ข่าวเห็นไหมมันไม่ใช่ข่าวจริงเห็นไหมผมบอกไปแล้วนะผมอย่างที่ผมวิเคราะห์ให้ฟัง มันต้องแพงมหาศาลเลยอาจจะ 40-50 ล้านขึ้นไปถึงจะทำให้ลีดยูไนเต็ดพิจารณาปล่อยถ้า30ล้านไม่ปล่อยแน่นอน แล้วเขาบอกว่าลีดยูไนเต็ดเป็นทีมที่มี เพดานค่าเหนื่อยที่ต่ำมากนั่นแปลว่าเขาไม่มีปัญหาการเงินครับ ไม่มีปัญหาด้านการเงินใดๆทั้งสิ้น ไม่ติด financial fair play ไม่ติดอะไรเลย ไม่มีเหตุจำเป็นต้องขายนักเตะ นี่คือรายงานที่นำมาฝากเพื่อนๆครับ มาดูกันที่ยูริเตเลมันกันบ้างนะครับ กองกลาง ทีมชาติเบลเยียมนะครับของ เลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ก็ตกเป็นข่าวกับเราในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมานี้เหมือนกันนะครับตกเป็นข่าวทุกๆวันเลยนะ ล่าสุดเนี่ยมีรายงานจากยูโรสปอร์ตนะครับรายงานโดยดีนโจนซึ่งคนนี้เป็นนักข่าวสายการตลาดโดยภาพรวมนะครับเขาก็รายงานนะครับว่าตัวยูริเตเลมองเนี่ยแจ้งกับทางสโมสรเลสเตอร์แล้วว่ายังจะไม่รีบตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับใหม่นะคือทางเลสเตอร์เนี่ยพยายามยื่นสัญญาฉบับใหม่มาแทนที่ของเก่านะครับของเก่าเนี่ยสัญญาของเตเลมันเนี่ยมีถึงปี 2023 เหลืออีก2ปี ยื่นสัญญาใหม่ให้พิจารณาเพื่อต่อเพิ่มเติมแล้วเพิ่มค่าเหนื่อยให้ด้วยแต่ตัวนักเตะบอกกับสโมสรว่าเลสเตอร์ เดี๋ยวผมขอไปเล่นในศึกยูโรก่อนนะ หลังจากจบศึกยูโรเดี๋ยวผมจะมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าผมจะต่อสัญญาไหมหรือจะไม่ต่อ สาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าตัวนักเตะเองต้องการโฟกัสให้กับทีมชาติด้วยนั่นคือ1 2ก็ไม่อยากปิดโอกาสตัวเองด้วยสมมุติว่าถ้าเขาฟอร์มดีกับเบลเยียม แล้วพาเบลเยียมเข้าไปรอบลึกๆได้ เขาอาจจะได้รับความสนใจจากหลายๆทีมซึ่งตอนนี้เขาได้รับความสนใจจากหลายทีมแล้วแต่มันแปลว่าหลังยูโร เขาอาจจะมีทีมสนใจเขาเยอะขึ้นแล้วทำให้เขาได้มีตัวเลือกมากขึ้นนั่นเองว่าเอ๊ะ จะต่อสัญญากับเลสเตอร์ดีหรือจะย้ายทีมดีถ้ามีทีมที่น่าสนใจยื่นข้อเสนอเข้ามาหรือให้ความสนใจ ประมาณนั้นครับดังนั้นในกรณีของราฟินญ่าเนี่ยน่าจะยากแต่กรณีของ ยูริเตเลมันเนี่ย ยังแอบมีลุ้นนะแต่อาจจะต้องลุ้นหลังจบศึกยูโรครับตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับ ทีนี้มาดูกันที่ริโอเฟอร์ดินานด์ครับก็ออกมาแสดงความเห็นกับสื่อนะครับนะโดยแสดงความเห็นว่าผลงานในซีซั่นที่เพิ่งจบไปเนี่ยมาแสดงให้เห็นว่าแมนยูไนเต็ด ก้าวผ่านลิเวอร์พูลมาแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะริโอเฟอร์ดินานด์เขาว่าแบบนั้นริโอเฟอร์ดินานด์บอกว่านะถ้าเรามองจากในลีกนะ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเราจะเห็นพัฒนาการของแมนยูไนเต็ดในซีซั่นที่ผ่านมาจากซีซั่นก่อนนู้นนะแต้มตามหลังลิเวอร์พูล30แต้มลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะปีก่อนนู้นมาปีนี้ แมนยูไนเต็ด แซงลิเวอร์พูลขึ้นไปจบอันดับ2ได้นะลิเวอร์พูลร่วงมาอันดับ3ด้วยจากที่1ร่วงมาที่3แล้วก็มีแต้มแซงแล้วก็มีแต้มที่ตามหลังอันดับ1แมนซิตี้ที่เพียงแค่12แต้มโดยประมาณ โอเคเขาบอกว่าแม้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีการให้คำแก้ตัวหรือว่าให้เหตุผลว่าทำไมถึงปีนี้ฟอร์มตกอาจจะเรื่องบาดเจ็บอะไรแบบนี้แต่ ในแง่ของความเป็นจริงเขาบอกว่า มันแปลว่าแมนยูไนเต็ด ทำผลงานได้ดีกว่าแล้วจริงๆแล้วก้าวผ่านไปแล้วเขาว่าแบบนั้นนะครับ เขาว่าแบบนั้นนะก็โอ้โหพอริโอออกมาแสดงความเห็นแบบนี้เนี่ยแน่นอนแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายๆคนแทบจะ 90% รู้สึกโมโหหรือรู้สึกอาจจะแอบโกรธนิดๆด้วย แหมแต่บางคนก็มองว่าก็จริงอย่างที่ริโอพูดนะครับเพื่อนๆก็ลองแสดงความเห็นกันดูเข้ามานะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ย ก็ใช่เลยครับแมนยูเขาพัฒนาขึ้น แต่ถ้าจะมาบอกว่าอาการบาดเจ็บ มันไม่ใช่เหตุผลเลยที่ทำให้ลิเวอร์พูลฟอร์มตกมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ ลองแมนยูไนเต็ดเนี่ยเอาท้ายซีซั่นเนี่ยแฮร์รี่แม็กควายเจ็บไป 5-6 นัดเนี่ยแมนยูไนเต็ดไม่ชนะแทบจะไม่ชนะใครเลยหลังจากแม็กควายเจ็บถูกไหม แล้วลองคิดดูว่าลิเวอร์พูลอ่ะ ฟานไดค์มาติปโกเมสเจ็บแล้วคนอื่นสลับกันเจ็บ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เจ็บที่มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของลีกในซีซั่นที่ผ่านมา ดังนั้น มันก็คือหนึ่งเหตุผลแล้วครับที่ฟอร์มเราตกลงไปเหมือนกันนะครับ มาดูสีสันอื่นๆนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับมาดูเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมนะครับหลังจากที่ได้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องไปเมื่อวันก่อนนะครับแล้วก็ได้สวมเสื้อเบอร์8เนี่ยเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจบเกมนะครับที่ อังกฤษเอาชนะออสเตรีย 1-0 นะครับเจ้าหนูนี่บอกว่าโอ้โหมันเหมือนฝันที่เป็นจริงเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผมได้สวมเสื้อเบอร์ 8 ของเฮนเดอร์สันลงเล่นเนี่ยโอ้มันสำคัญมากๆเพราะว่าเฮนโดก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมชุดนี้ ผมขอบคุณเขาจริงๆแล้วก็ขอบคุณทีมมากๆที่ผมได้รับโอกาสลงเล่นในเกมนี้แล้วก็ได้รับชัยชนะผมรักในทุกๆนาทีที่ผมได้เล่น ให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ มันเหมือนฝันที่เป็นจริงนะครับที่ผมได้ออกสตาร์ทให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ ผมหวังว่าโอกาสของผมจะมามากกว่านี้นะ แม่ก็คือเหมือนกับเจ้าตัวเนี่ยก็เหมือนไปขออนุญาตขอใส่เบอร์ 8 เฉพาะกิจนะในเกมอุ่นเครื่อง จริงๆเนี่ย เสื้ออย่างเป็นทางการเนี่ยเฮนโดได้เบอร์ 8 นะครับในศึกยูโรส่วนเบลลิงแฮมเนี่ย เพิ่งอายุ 17-18 ปีแต่ติดชุดใหญ่แล้วนะคือเก่งมากไอ้หนูนี่ ได้เบอร์ 26ก็มีแฟนๆมาแซวกันโอ้โหถ้าจะปลื้มเฮนโดสักขนาดนี้มาลิเวอร์พูลนะครับอันนี้ก็แซวขำๆกันนะครับ อิบราฮิมาโกนาเต้เขาเรียกว่าอยู่เป็นครับเมื่อวานนี้เนี่ยทางสโมสรลิเวอร์พูลครับก็มีการโพสต์รำลึกนะครับว่าวันนี้ในอดีตนะวันที่3ถ้าย้อนกลับไป1วันก็คือวันที่3มิถุนายนเป็นวันที่สโมสรลิเวอร์พูลก่อตั้งขึ้นมาและตอนนี้ก็ครบรอบ129ปี ซึ่งโกนาเต้ครับก็รีทวีตตัวนี้ครับที่สโมสรโพสต์แล้วก็ ใช้เป็นรูปหัวใจเรียกได้ว่าอยู่เป็นครับแล้วก็โอ้โหแฟนๆนี่ก็เข้ามาแบบ โอ้โห แบบเหมือนกับดีใจที่แบบ เองใส่ใจรายละเอียดมาโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับเหล่านี้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็หลายคนก็บอกว่าอยากเห็นเล่นเร็วๆแล้วนะอยากเห็น pre-season แล้วอะไรแบบนี้นะครับ มาดูแนทฟิลิปกันบ้างนะครับตอนนี้ได้ฉายาว่าแนทฟิลิปเองนี่มันร้ายเองนี่มันใจกล้านะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยแนทฟิลิปเนี่ยเหมือนจะไปจีบไปเดทกับลูกสาวของเลียมกาลาเกอร์เลียมกาลาเกอร์ก็คือหนึ่งในสมาชิกวง Oasis นะครับแล้วก็เป็นโดยเฉพาะเลียมกาลาเกอร์เนี่ยเขาเป็นแฟนแมนซิตี้ตัวยงที่หลายๆครั้งก็ชอบออกมาแขวะลิเวอร์พูลนะแต่ว่า คือมอลลี่เนี่ยซึ่งเป็นลูกสาวนะครับ เป็นลูกสาวของกาลาเกอร์เนี่ย <laughs> โพสต์ภาพ มีบุคคลปริศนาอยู่ในภาพนี้ นั่นก็คือ นัทฟิลิปนั่นเองนะครับซึ่ง หลายๆคนก็ลงความเห็นว่าใช่แหละครับนัทฟิลิปนะไม่บางคนก็บอกว่าหน้าเหมือนหรือเปล่าแต่ว่าใช่แหละเพราะว่านัทฟิลิป follow มอลลี่มอลลี่ก็ follow นัทฟิลิปแล้วก็ ทั้งคู่ก็น่าจะเดทกันอยู่ครับช่วงนี้นะก็เรียกได้ว่าเล่นเล่นของแรงเลยนะครับ <laughs> คุณพ่อเขานี่เป็นแฟนแมนซิตี้ตัวยงเลยครับนัทฟิลิปนี่ของจริงนะครับ อ่ะ ก็ ประเด็นสีสันที่นำมาฝากก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งในช่องโคตรแอ็คเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนข่าวสารตอนนี้มุ่งสู่300,000 sub นะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับ Premium Craft Pizza พิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับมี5สาขาในกรุงเทพมหานครนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีแล้วก็ที่เหม่งจ่ายนะครับใครที่สนใจนะครับก็โทรสั่ง Delivery 105 4555 นะครับการันตีความอร่อยนะครับฝาก Premium Craft Pizza ไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงยาธาตุตาจอมทองแล้วก็ยาถ่าย123ยาถ่าย123ใครที่ถ่ายสะดุดช่วยได้ยาธาตุตาจอมทองในกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อนะครับหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพแล้วก็ ใครที่ต้องการที่จะติดต่อติดตามกันนะครับก็ทุกช่องทาง Facebook Fanpage Twitter YouTube IG นะครับหรือว่าติดต่อโฆษณาก็ได้วันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ